สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาล้างแอร์นะครับ เพราะว่า อาการก็คือ แอร์ไม่เย็นนะครับ แอร์ไม่เย็น นะครับ แล้วก็สังเกตได้ว่า ลมมันจะเบานะครับ ลมจะเบาพัดลมเสียงพัดลมมันจะไม่วุบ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 นะครับ เสียงพัดลมมันจะวุบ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 นะครับ เสียงพัดลมมันจะกระพือนะครับวูบวาบวูบวาบวูบวาบนะครับ ก็ สาเหตุนะครับก็สาเหตุก็คือ1นะครับ ฟิลเตอร์ตันนะครับฟิลเตอร์ตัน นะครับก็ไม่ถึงกับว่าตันแต่ว่าลมเข้าได้น้อยนะครับ2นะครับก็คือใบพัดนะครับใบพัดจะมีฝุ่นเกาะหนานะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอาการนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ที่บอกว่าพัดลมวูบวูบวาบวูบวูบวาบนะครับ เดี๋ยวเปิดรีโมทนะครับ แทบไม่ปลิวเลยนะครับแทบจะไม่ปลิวเลยนะครับเพราะว่าลมน้อยมากนะครับ เนี่ยนะครับ แทบไม่ปลิวเลยนะครับ จริงๆกระดาษมันต้องปลิวติดมือผมเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูคอยเย็นนะครับว่าตันไหมนะครับ คอยเย็นนี่ไม่ตันเลยนะครับสะอาดจิกเลยนะครับสะอาดจิกเลยขนาดไม่ได้ล้างนะ เพราะว่าสาเหตุที่มันสะอาดนะครับก็เพราะว่า ก่อนที่จะตื่นนอนสัก1ชั่วโมงหรือ30นาทีเนี่ยนะครับ ผมแนะนำให้ลูกสาวเนี่ยนะครับ จากรีโมทนะครับรีโมทโหมด cool นะครับที่เห็นลูกศรชี้อยู่นะครับด้านซ้ายมือโหมด cool นะครับ ให้เรากดโหมดไปโดยกด รีโมทนะครับกดรีโมทโหมดตัวนี้นะครับ กดให้โหมดให้ลูกศรไปชี้อยู่ที่พัดลมนะครับกด2ครั้งก็ได้นะครับถ้ามืดๆก็กด2ครั้งเลยนะครับคลำๆไปนะครับ1นะครับ อันนี้จะมาโหมดความชื้นนะครับ แล้วก็จะมา เนี่ยนะครับ ลูกศรชี้อยู่พัดลมก็คือโหมดพัดลมนะครับ คือคอมเพรสเซอร์จะไม่ทำงานนะครับก็จะมีแค่ลมเป่าออกมานะครับ ลมก็จะเป่าให้คอยเย็นเนี่ยนะครับ มันแห้งนะครับ แห้งกิ๊กเลยนะครับไม่แห้งไม่ถึงกับแห้งกิ๊กอะก็คือแห้งในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราตื่นนอนมาเลยเนี่ยมันเย็นฉ่ำนะมันจะมีน้ำก่อนเนี่ยเรากดปิดเลยนะครับ น้ำตัวนี้มันจะไม่แห้งนะครับ วันแล้ววันเล่าถ้าเราปฏิบัติอย่างนี้ครับตรงนี้มันจะมีคราบนะเป็นมูก ขาวๆเหนียวๆนะครับเหมือนขี้มูกนะครับมันจะตันนะครับ อันนี้ก็ทำให้เป็นสาเหตุที่ให้ลมเบาได้นะครับแล้วก็ไม่เย็นนะครับ แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับ คอยเย็นสะอาดนะครับ โดย ผมแนะนำให้ลูกเนี่ย ก่อนที่ปิดแอร์ให้มาใช้โหมดนี้นะครับ เป่าให้ คอยเย็นมัน น้ำมันเกาะน้อยลงนะครับ หรือให้แห้งลงว่างั้นเถอะนะครับ ก็ อันนี้ก็ได้ผลนะครับ ได้ผลอยู่นะครับ แต่ว่าพอเราล้างเราก็จะล้างเฉพาะพัดลมกับ ตัวฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็คอยร้อนข้างนอกนะครับ เนี่ยนะครับลมไม่เย็นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะล้างพัดลมนะคอยเย็นผมจะไม่ล้างนะคอยเย็นมันสะอาดอยู่ผมจะล้างเฉพาะพัดลมนะครับ เสร็จแล้วผมจะเปิดพัดลมนะแล้วก็เอากระดาษทิชชู่มาใส่ว่ามันจะปลิวแรงกว่าครั้งแรกที่ผมทำให้ดูไหมนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมล้างพัดลม ให้ดูครับ พัดลมเนี่ยฝุ่นเยอะเลยนะครับฝุ่นเยอะเลย นะครับเนี่ยฝุ่น ปริมาณฝุ่นเยอะเลยนะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าฝุ่นเยอะอย่างเงี้ยนะครับกระแสลมมันจะกระพือนะวูบวาบวูบวาบนะเราจะได้ ลมที่ไม่แรงนะครับลมไม่นิ่งนะครับไม่นิ่งแล้วก็ไม่ได้ความเย็นนะครับที่ฉ่ำนะครับ ก็ล้างพัดลม นะครับให้เกลี้ยงเลยนะครับ ส่วนคอยเย็นนี่ก็ ถือว่ายังสะอาดอยู่เลยนะครับยังสะอาดอยู่เลยนะครับ ยังสะอาดอยู่เลยเพราะว่าก่อนปิดแอร์ก็ใช้โหมด อย่างที่ผมบอกนะครับใช้โหมดพัดลมจะเป่าให้คอยเย็นเนี่ย แห้งในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็จะไม่มี คราบเคลือบเหนียวเหนียวเกาะนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมล้างพัดลมก่อนนะครับเนี่ยพัดลมนะครับดูไม่ได้เลยนะครับ ดูไม่ได้เลยโอเคครับ ครับอันนี้ก็คือล้างพัดลมเสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้จะเห็นว่า พัดลมจะมีฝุ่นเกาะนะครับตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับสะอาดนะครับ สะอาดเลยไม่มีฝุ่นเกาะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดพัดลมให้ดูว่าลมแรงไหม นะดูจากกระดาษที่ผมกระดาษทิชชู่ที่ผมใส่นะครับกระดาษจะปลิวนะปลิวแรงกว่าตอนที่ผม ก่อนล้างหรือเปล่านะครับ อันนี้คอยเย็นก็ ใช้ น้ำล้างนิดหนึ่งนะเพราะว่าเรายังไงเราก็แกะแล้วนะครับแกะออกมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นวิธีล้างแอร์แบบ บ้านๆนะครับไม่ใช่ช่างแอร์นะครับอันนี้ล้างเองนะครับเพราะว่าแอร์ในบ้านก็มี3ตัวนะครับก็ล้างเองนะ อันไหนที่ทำได้ก็ทำไปนะครับเราก็ เรียนรู้นะครับจากYouTube นะครับ จากนั้นก็จะมีประสบการณ์นะครับ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ลองล้างเองได้นะครับเพราะเราล้างทีก็3เครื่องนะ3เครื่องเครื่องละ300สมมุติว่าเครื่องละ300เนาะ3 3เป็น9ก็ครั้งนึงก็900แอมก็จะไม่ตัดนะทำงานหนักนะครับทำงานหนักทั้งคืนคอมทำงานนะครับ คอมก็กินกระแสตัวนี้4ตัวนี้น่าจะ3กว่า 3.7 หรือกี่แอมไม่แน่ใจนะครับ ก็คูณ3เข้าไปนะครับคืนหนึ่งนะครับ ค่าไฟเดือนนี้ 5,000 นะครับ 5,000 อ๋ออันนี้ล้างทั้ง3เครื่องเลยนะครับดูว่าเดือนหน้าค่าไฟผมจะลดลงไหมนะครับ โอเคครับอันนี้มีประสบการณ์แล้วก็ความรู้นะครับ มาแชร์แล้วก็มาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับคนที่สามารถล้างเองได้นะครับแต่คนที่ ล้างเองไม่ได้นะครับ ไม่มีทักษะก็ ตรวจสอบเบื้องต้นได้ครับที่ลมไม่แรงนะครับดูฟิลเตอร์ดูพัดลมนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดอาการนี้ก็โทรเรียกช่างมาล้างให้ดีกว่านะครับผม แล้วก็จะได้ประหยัดไฟ ไปด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมประกอบแล้วผมจะเปิดลมให้ดูว่าแรงไหมนะครับผม ก็ โอเคครับอันนี้ล้างฟิลเตอร์เสร็จแล้วนะครับ กรองฝุ่นนะครับอันนี้ล้างเสร็จแล้วนะครับ อันนี้พัดลมผมก็ล้างเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูแรงลมเลยนะครับ เทียบกับตอนแรกที่ผมยังไม่ได้ล้างนะครับเดี๋ยวให้ดูแรงลมดูจากกระดาษทิชชู่นะครับ ว่ามันจะปลิวแรงไหมนะครับ นี่ให้ดูนะครับ กระดาษปลิวแรงนะครับปลิวแรงกว่านะครับ อันนี้ให้ลมที่แรงกว่าครับ ถือว่าแรงกว่าเลยครับแรงกว่าเยอะเลยนะครับ รู้สึกว่า ลมแรงแล้วนะครับไม่มีเสียงกระพือแล้วนะครับ ไม่มีวูวูวาบแล้วนะครับ โอเค นะครับ นี่ก็เป็นการล้างแอร์นะครับแก้ไขแอร์โดย ประสบการณ์นะครับที่เรียนรู้มาเองนะครับเรียนรู้มาเองแล้วก็เก็บเกี่ยวมาเองนะครับ ก็มีทักษะนะครับ สามารถทำได้ ไม่ใช่ว่า ทำแบบไม่มีหลักการนะครับ ก็มีหลักการมีทฤษฎี บ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่ได้เป็นช่างแอร์นะครับ เพราะว่าผมก็เคยทำงานที่เป็นPM นะครับ maintenance มาก่อนนะครับ ช่างซ่อมบำรุงนั่นแหละนะครับ ก็ทำทุกอย่างล้างแอร์ซ่อมเครื่องซ่อมอะไรนะครับ ก็นำความรู้ที่เคยเรา ทำงานมานะครับ เก็บประสบการณ์มาแล้วก็ มาใช้ในงานบ้านนะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เรานำมาใช้ในงานบ้านได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ โอเคครับ อันนี้เก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์แล้วก็ความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับ ถ้าท่านใดมีปัญหาหรือ อย่างที่ผมเล่ามานะครับ ก็ลองตรวจสอบดูเบื้องต้นนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ